สวัสดีครับทุกคนต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bonzai Travel นะครับ ก็วันนี้เราจะไปกางเต็นท์กันที่สวนผึ้งราชบุรีนะครับ ก็ลานที่เราจะไปเนี่ยเราก็เคยไปมาแล้วนะ เมื่อประมาณปีกว่าๆเกือบ2 ปีได้ เป็นลานของ เสี่ยตึงเขาชื่อลานว่าภูอิงธารแคมป์นะครับ ที่อยู่ที่สวนผึ้ง ก็เดี๋ยวนี้เราจะไป กันอีกรอบหนึ่ง ก็ไปกับหนึ่ง เช่นเคยแล้วก็เดี๋ยว จะมีสมาชิก ไปด้วยอีก3 คน ไม่ได้ใครที่ไหนหรอกก็ไอโป่งละ ที่มันเคยไป เชียงใหม่กับเรา ทุกๆปีแล้วก็พี่ชา ตอนนี้กำลังจะไปนัดเจอกันแถวแถวศาลายานะครับ พอดีเรามีวันว่างพร้อมกัน ก็เลยอยากจะหาที่กางเต็นท์ที่ไม่ไกลจากกรุงเทพมาก ก็เลยนึกถึงภูอินทานแคมป์ที่สวนผึ้งราชบุรี ที่นี่ผมเคยไปมาเมื่อ2 ปีที่แล้ว และผมก็อยากไปอีก เอาง่ายๆคือผมอยากจะไปหาเสี่ยตึงนั่นแหละ ตอนนี้ถึง แถว ศาลายาแล้วที่เรา นัดหมายเจอกันกับไอ้เจ้าโป่งนะฮะ มันบอกปั๊มเลยนะปตท.
ปตท
อยู่ไหนวะ กินข้าวกันอยู่เหรอ อ๋อนั่นไงใช่ปะ อยู่ฮะนี่ไอ้โป่ง สวัสดีสวัสดี มานานยัง
สักพักใหญ่ๆ
ฮะ
สักพักเล็กๆมันเกือบ
<laughs> ผมขับมาก็ประมาณ40 นาทีแล้วจากบ้านเนี่ย
<laughs> กินของกินข้าวเสร็จหมดแล้ว
พี่ชา
เนี่ยสวนเลย
นอนเหรอ ได้นอนกันยังเนี่ย
พยายาม
พี่ชาสวัสดี ได้นอนกันยัง
ยังเลย
ฮะ ดีจ้านอนยังเนี่ย
ยังเลย
ยังเลย
ยังไม่ได้นอน
ตั้งแต่เมื่อวานตั้งแต่วันที่สี่
ไอ้เดี๋ยวแป๊บนึงพี่เติมน้ำมันแล้วก็เดี๋ยวเข้าห้องน้ำแป๊บนึงอ่ะ
20
เออ
ไม่มี
ไม่มีเหรอ
เสียครับ
ครับทุกคนออกเดินทางกันต่อครับ ไป สวนผึ้งกันเลย ลานเสี่ยตึงเดี๋ยวพาเที่ยว เราจะไปหาเสี่ยตึงกัน ถึงทางเข้าภูอินทานแคมปิ้งแล้ว ไหนวะจำไม่ได้อยู่ตรงไหน นู่นนู่นนู่น นู่นที่รถจอด
รถลงได้เหรอ
งานเสียตึง สวัสดีครับ
สวัสดี
<laughs> ไปไหนเนี่ย
อ๋อมแข็ง
อ๋อ ลงได้อยู่นะ
ลงได้แต่ลงงานไม่ได้ร้าน ตรงร้านลงทางร้านพัง
เหรอ
ฝนตกหนักมาหลายวันเลยอ่ะ
อ๋อโอเค แล้วค่อยลงมาด้วยร่องมีร่องอยู่นะร่องกลางเนี่ยค่อยๆลงมา ถึงแล้วครับทุกคนภูอินทานแคมปิ้ง ที่ผมเคยมาเมื่อ เกือบ2 ปีก่อนนะที่ร้านเขาเปิดใหม่ๆวันแรกเลย เดี๋ยวลงไปดูที่กลางเต็นท์ก่อนโอ้ยน้ำขึ้นว่ะ
จริงๆมันได้นะ
น้ำเยอะ
แต่ลงไหล
ไม่เมื่อก่อนอ่ะพี่ลงไปถึงข้างล่างเลยอ่ะตรงซุ้มอ่ะ เอาเถอะ กูไม่เสี่ยง
ไม่เสี่ยงดีกว่า
เออ กูจองบนดีกว่า
ได้ แงมเลยนะ อย่าตรงเนี้ยตรงเนี้ยแขวนเลยนะ
<laughs>
ก็อยู่
เมื่อก่อนเราลงได้พี่เมื่อผมมาตอนแรกๆลงไม่ได้แล้ว
เนี่ยบอลมาพอดีเลยกำลังคนหาคนช่วยเกลี่ยทรายเนี่ย
<laughs>
แต่วันนี้ลูกน้องไม่อยู่ด้วยกำลังหาคนช่วยทำทางเลยเนี่ย
นี่คน แรงงานต่างด้าวมาด้วย
ตกหนัก
อ๋อมันเป็นลายน้ำมันเซาะมาเลยนะ
ไหลตั้งแต่ถนนใหญ่ลงมา
อ๋อเออเมื่อก่อนยังไม่เท่านี้เลยเมื่อก่อนยังขึ้นได้ลงได้อยู่
โอ้ได้เพิ่งซ่อมไปเมื่อ กลางเดือนมีนามั้ง
อืม
แล้วตั้งแต่มีนาเข้ามาเนี่ยฝนแม่งตก ทุกวันอ่ะ
อ๋อ
แล้วตกหายยากเลยนะ
เอาสะพานไปไหนอะรื้อไปแล้วเหรอ
ไปกับน้ำหมดแล้ว
<laughs> โอ้โห
นี่น้ำขึ้นมา2 วันติดเลยเนี่ย นี่เพิ่งจะลงเนี่ย ตอนบอลมาตอนนั้นยังไม่เป็นปูนเลยนะ
ใช่ครับ
ทำได้2 วันไปเลยเนี่ย
โอ้โห
ไปกับน้ำเลยไปหมดไม่มีอะไรเอามันอยู่อ่ะ
โอ้
น้ำขึ้นเยอะเลย
ใช่
เนี่ยกำลังเล่นเลย
ตัวไม่กล้าเลยตัว
โอ้ แล้ววันนี้มีคนจองไหมมีคน
วันนี้ไม่เยอะ
อ๋อไม่เยอะ
วันนี้ไม่เยอะเพราะว่าพรุ่งนี้กับวันจันทร์จะไม่อยู่ไง
อืม
ต้องไปถ่ายงานนี่แหละ ก็เลยรับไว้ไม่ได้เยอะอะไรมากมีแต่รับแต่พวกกับลูกค้าประจำอย่างเดียว
อ๋อ
วันนี้ ก็หอบมามั่งหอบไปมั่ง
<laughs>
หอบของเราไปมั่งหอบคนอื่นมามั่งอย่างเงี้ย
แบ่งกันแบ่งกัน
กลัวมันจะหอบโต๊ะเราไปด้วย
สะพานยังไม่อยู่เลย
มีสะพานไป
ไม่รู้ไม่มีอะไรอยู่ที่นี่ไม่มีพานอะไรพานมันอยู่
อ๋อนี่ลูกมัน
เนี่ยคัตเปิล
ครับ พาพี่ทางมาเชือดอีกแล้ว ชาติหลังชน
พี่ ชายเขาบอกชินแล้ว ตอนนี้ก็มากางโต๊ะนั่งกินข้าวก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยกางเต็นท์ช่วงสัก3 โมง 4 โมง ก็เดี๋ยวนั่งพักนั่งชิวๆไปก่อนนั่งหาอะไรกินไปนั่งเสพบรรยากาศกันไปก่อนครับตอนนี้ กับข้าวสีสันมากหน้าตาน่าทานมากรสชาติโคตรเด็ดเลยครับ ฟ้าครึมๆมาเลยครับเหมือนฝนจะตกเราก็เลยกาง ไฟชีตเนี่ย ไม่รู้จะตกหรือเปล่าเนี่ย มืดเลย
กินเหล้าเลย
เราน้ำ นี่เลยน้ำกำลังเยอะ
กินแล้วน้ำอื่นน้ำในนี้ก็ได้
มาไหมล่ะอาจารย์ เดี๋ยว
<laughs>
ไม่ให้โซดาบอกแล้ว
ข้างผมก็ได้พี่
เสียตึงมากางเต็นท์ให้ครับชาวเต็นท์เสียตึง
ข้างผม
พี่ชาดูเต็นท์นอนคนเดียวดิ
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่
อ๋อ
ไอเจนน้ำเวลาผมใช้เวลา ไปขับมอเตอร์ไซค์เที่ยว
อ๋อ
มันเบาแล้วมันปุ๊บปั๊บปั๊บเป็นไวไง เราไปคนเดียวจะเอาเต็นท์นั้นไปอย่างเงี้ย จิบหายแพงกับเต็นท์นอน3-4 คนนี่ แต่คนเดียวเนี่ย ไอ้ซื้อก็คิดว่าถูกไง
อ๋อแพงนะอย่างนั้นอ่ะ
โอ้โหแค่จับใจเลย เอาแต่กลางคืนตอนนอนอ่ะเอาแก้วไปไว้ในเตียงทั้งใบเลยพี่
มันเป็น รอกระมัง
ไว้ควักน้ำออก
กระมัง
ถ้ามันท่วมเยอะก็ตัดมาหน่อยนะ แต่อย่าไปเจาะรูนะเดี๋ยวเต็นท์ดูไม่ดี
ระบาย
<laughs>
พี่ตอบให้หน่อย
เจาะไม่เจาะรูมา
วิทย์ออกให้หน่อย เผื่อลูกค้าวันอื่นมานอนต่อเต็นท์จะได้ไม่เปียก
แห้งพอดี มีห่วงยางไหมคะเขาขอ มีเช่าทุกอย่างไหม เช่าห่วงยางแล้ว
ยังไม่มีอยู่ยังไม่เด็กซื้อไปหมดแล้วตอนสงกรานต์
น้ำหน้าลงห่วงยางเล่นอะไหลลงมา
ไม่
โอ้ยหินด้วยเด้อักอัก
ก็แพ
<laughs>
เจ็บ มีท
ไม่แค่เล่นแค่ตรงนี้ค่ะ
ดลองแล้ว
ก็ลองแล้ว
ก็เลยบอกลูกค้าว่าอย่า
ใช่จุกจริงพี่
เจ็บอัก
ผมลองนะจากเชียงใหม่
ไม่ใช่จะได้อยู่ตอนไปนี่นะไอ้ที่นอนสูบลมเรานะ
อ่าใช่ที่นอนสูบลม
ตอนนั้นลูกค้าเอาที่นอนเล่น
มันหนาว
ไอ้นี่นะโคแมนเนี่ยเล่นเสียที่นอน
โอ้โหเล่นอย่างนี้นอนเลย
สรุปแล้วที่นอนก็ไม่ได้เอามานอน ปูผ้านอนเพราะที่นอนเอาไปเล่นหมดแล้ว
ตอนนี้เวลา4 โมงแล้วครับเดี๋ยวผมกางเต็นท์ก่อนดีกว่า เมื่อกี้ฝนตกไปแป๊บหนึ่งนะแต่ก็ไม่ได้ตกแรงตกปล่อยๆ ตอนนี้หยุดละ
เปลี่ยนแก้วให้นะ
เออกำลังดีกำลังดี
บรรยากาศ หายแล้ว
<laughs> เอาชนชนชน
ชน
เหลือ
เปลี่ยนแก้วให้แล้ว ยังไม่
เล็กๆไม่
ยังไม่ชิบหายยัง อีกแป๊บอีกแป๊บ นี่
ชงคนหวาน
เอาเว้ยพี่ชาลงแล้วเว้ย ทำไมพี่ชายไปล้างฉิงช้าก่อนอะ
ตาย นั้นแนะนำหลายคน
Full stop. Can't believe I live in your thoughts. I think about you all the time, morning, evening, and midnight. Such a wonderful delight. Forgo, give up everything that I own. Yeah, I'd give it all up now just to be with you somehow. Unexpected love was found.
You're the rose in a garden, and it shows if I'm honest.
จุกนะไม่เจ้าขาด
เอาดิลองดิลองดิ
บัลลา
<laughs>
โคตรยากแต่ขึ้นได้นะ
ขึ้นได้ เฮ้ยพี่ชาโป่งขึ้นได้เปล่า
โอ้ยระวังจับดีๆ
ยังไม่สั่นวะ
ตรงไหนน่ะ
เอาแค่นี้พอได้ไหมฮะ
ค่อยเอาขาลง ค่อยๆค่อย
<laughs>
ขาเป็นตัน ขาเป็นตัน ขาเป็นเหียน
เออได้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 ว่ะได้ว่ะ
You, ooh, ooh, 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 you, ooh, ooh.
ตอนนี้เป็นเวลา6:30นะครับกำลังจะทำกับข้าวทำอะไรกินกัน บรรยากาศทุกคนดูดิ เต็นท์เรา ตอนนี้ฝนตกปล่อยๆเรื่อยๆเลยไม่มีท่าทีว่าจะหยุดเลยนะบรรยากาศดีมาก
ได้เป่าได้สนุก
ถ้าสกินไม่ได้ ปัญหา จอติดปกตินะ สามเด็ด สามเด็ดมีเสา
มันตัดเหรอ
สาม มีใจแอมแล้ว
แต่แอนอยู่สมัยก่อนมากเลยนะ
มีร้องเพลงนี้ด้วย
ตอนนี้ต้องอยู่กันมืดๆไปก่อนนะ แมลง เยอะช่วงหัวค่ำ สักพักน่าจะหาย
อันนี้ของที่ไม่ได้ล้างเอาผัก
โหดูดิ
เป็นแล้ว
กระเทียมมันเล็ก
ตอมเต็มเลย
หอม เลย
พี่ชาเขากำลังทำตัวดักแมลงใส่ใบไม้เนี่ยไม่รู้สูตรไหนนะ <laughs> เออเจ๋งว่ะ
อันนี้รู้ว่า
จะได้ผลไหม
แล้วผัก
เฮ้ยมันใช่เหรอพี่ชา สูตรไหนมาเนี่ย ไหนเออติดอยู่เนี่ย มันก็ติดอยู่นะ
หลักการวิทยาศาสตร์
แต่ถ้าเป็นถุงมันจะเงาเงามันจะเหมือนว่ามันเป็นไฟ
พอตกหัวค่ำแมลงมาเล่นไฟก็จะเยอะหน่อยแต่ก็ไม่นานนะสักพักก็มันก็หายไปละ ไม่เป็นอุปสรรคสำหรับสายแคมป์สายชิลแบบเรา มื้อค่ำนี้ก็เช่นเคยครับฝีมือครัวเจ๊หนึ่งไปไหนก็ต้องมีเจ๊หนึ่งไปด้วยไม่งั้นชาวแคมป์เราจะไม่ได้กินของอร่อยแน่นอน
นี่ผมทำเอง เป็นเชฟมาก่อน
เอาอีกแล้ว7 ปี เท่าไหร่แล้ว14 <laughs> บวกไปอีก
เฮ้ยเราไม่กินแล้วเราเริ่มสู้เขาได้แล้ว
เรื่องทำอาหารก็ปล่อยเป็นหน้าที่ของผู้หญิงเขาไป ส่วนเราก็นั่งจิบชาเย็นๆคุยกันไปเรื่อยเปื่อยเสพบรรยากาศฟังเสียงธรรมชาติ โคตรชิลเลย
คล้ายๆอย่างนี้เลย ไปอยู่สนามนี้แล้วก็เสียนะ100อะไรเงี้ยแต่ว่าเขาก็มีภายในน้ำอะไรเงี้ย
ช่วงกลางคืนผมก็ไม่ค่อยได้ถ่ายอะไรมาก ส่วนมากจะนั่งคุยกันมากกว่า ราตรีนี้อีกยาวไกล อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับทุกคนก็ไม่เช้าแล้วล่ะประมาณ 7:30 ฮะ เช้านี้ก็ไม่มีอะไรมากเหมือนเดิมสไตล์เราชิลๆนั่งเสพบรรยากาศกันไปเรื่อยๆเมื่อวานนี้ฝนตก แบบ ปล่อยๆช่วงเย็นก็กลางคืนก็ไม่ร้อนหน่อย สบายๆนอน ไม่หนาว เย็นๆกำลังดี ตอนนี้ก็นั่ง ชิลๆกันไป ยามเช้า นั่งเสพบรรยากาศ เสพธรรมชาติ ยามเช้า ภูอิงธารแคมป์สวนผึ้ง ดีอะช่วงนี้มา น้ำกำลัง ดีเลย
Oh my child, I know you're hurt and you can't let go. It's not your fault and you don't deserve all the bad and the hurt. I know you tried so hard. I know you've done your part. It's not fair. You did your time. How much longer will you suffer in this life? But don't give up. Just hold on tight. It'll be alright.
ครับผมก็มาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปละ หลังจากนี้เดี๋ยวเราก็จะทำอะไรกันกินก่อน ก่อนที่จะเก็บของแล้วก็เดินทางกลับ ถ้าท่านใดอยากจะไปกางเต็นท์ที่นี่ก็ลองติดต่อสอบถามไปทางแฟนเพจเขาได้นะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมจนจบ และก็ขอบคุณมิตรภาพดีๆ ที่มีให้กันนะครับ เสี่ยตึง แล้วพบกันใหม่ครับ บาย